สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า coin winner นะครับ 2 for 2 นะ ในส่วนของแอปนี้ เริ่มเปิดมาวันที่ 3 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ ก็เปิดไป 1 เดือนกับ 2 วันนะครับ มีคนโหลดทั้งหมดอยู่ที่ 100,000 กว่าครั้งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของตัวเกม ว่าน่าเล่นไหมครับ คือทีแรกผมก็ไม่ได้สนใจแอปนี้หรอก แต่ว่าเห็นโฆษณานะครับ ก็เลยจะมารีวิวนิดนึงว่าน่าเล่นหรือว่าไม่น่าเล่นนะครับ แต่ว่าที่ผมทำแอปประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็คือ 90% ก็คือผมแนะนำให้ลบออกนะครับ ไม่ต้องโหลดมา ก็จะประมาณนี้ ก็คือมันหลอกแน่นอนนะครับ ผมก็เข้ามาลองดูสักพักแล้ว คือมันให้ผสมกันนะตัวเลขไอ้2บวก2เป็น4อะไร4บวก4เป็น8อะไรพวกเนี้ยก็บวกตัวเลขไปเรื่อย แต่ก็เห็นหลายคนนะครับ คือถอนแล้วเงินไม่ออกนะ คือใครบอกว่าถอนแล้วเงินเข้าเนี่ย คือเอาวิดีโอตรงนั้นมาแล้วก็เอาสลิปมาให้ผมดูหน่อย ผมขอแค่นั้นแหละ ไม่เอาอะไรเยอะนะครับ มันต้องมีหลักฐาน พูดปากเปล่าไม่ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของยอดเนี่ย ถ้าเราดูโฆษณามันจะได้เท่าไหร่ 1,450 บาท โอ้โห ถ้ามันได้ง่ายขนาดนี้คงไม่ใช่ฮะ แล้วเรากดข้ามไม่ได้เลยนะ เราต้องดูโฆษณาเหรอ อ๋อ ได้อยู่ ได้ 1,000 เท่าไหร่ 1,450 บาท มีแลก 6,000 โอ้โห ถ้ามาสไตล์นี้บอกเลยว่า ไม่จ่ายนะครับ ถึงจ่ายก็เงินไม่เข้านะ คือถ้าเป็นแบบ1 ดอลลาร์ 50 เซนต์เป็น2 ดอลลาร์อะไรประมาณนี้ ยังมีโอกาสจ่ายเยอะนะครับ มาดูรางวัลวงล้ออะไรต่างๆ มีอะไรบ้าง หมุน หมุนไปเรื่อย ทุกรอบที่เราหมุนเราจะได้ดูโฆษณาใช่ไหม ถ้าดูมันก็จะได้เท่าไหร่ ได้ เพชรเพิ่มใช่ไหม ได้เพชร 3,693 เลยเหรอ แต่ว่าผมไม่ดูนะ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่จ่ายนะครับ แต่ว่าจะมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ แต่ถ้าจะเล่นเอาไว้เล่นฆ่าเวลาโอเคผมแนะนำอยู่ แต่ถ้าเล่นแบบเราจะเล่นหาเงินออนไลน์พวกเนี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ก็คือผมว่ามันไม่จ่ายหรอก ด้วยความปรารถนาดีนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวบอกว่าเสียเวลาเดี๋ยว บอกเผื่อไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้มันแนวเดียวกันนะครับ ศูนย์แลกรางวัลนะครับ ดูศูนย์แลกรางวัล โอ้โห รูปแบบ ก็มีรูปแบบ เก๋ไก๋นะ เท่ดีนะครับ ค่อนข้างดูดีแหละ แต่ว่า คงไม่จ่ายหรอก โอ้โห โฆษณาข้ามไม่ได้ด้วย กดกลับยังไงวะเนี่ย ไม่น่าคลิกเข้ามาดูนะครับ มีอะไรบ้างอันเนี้ย พวกนี้แอปพวกนี้มันจะได้รายได้จากโฆษณานะครับ มันได้แรงมันได้เงินนะครับ แต่ว่ามันไม่จ่ายเราไง มันหลอกใช้เราเฉยๆ หลอกใช้เราดูนะครับ ก็จะหมุนวงล้อได้อะไร ได้ปุ๊บ แล้วก็มีส่วนลด ว่างั้น ดูโฆษณา 30 วิแล้วได้คอมพิวเตอร์ โอ้โห มีที่ไหนฮะ คือมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายขนาดนั้นหรอก กล่องของรางวัลอะไรเนี่ย ถ้าเราดูโฆษณาจะได้ เงินเพิ่มนะ 983 บาท ได้ 978 บาท ถ้าเราดูมันจะขึ้นนะ แต่ว่า โอ้โห เล่นวันเดียวเราได้เงิน 6,000 เนี่ย หาไม่มีหรอกครับ ขนาดทำงานแทบตายยังได้แค่วันละไม่กี่ร้อยเลย ยังโดนโกงอีกต่างหาก คิดแค่นั้น ถ้าทำง่ายขนาดนี้คงไม่ต้องทำอะไรกันละ นี่ไงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมีอะไรอีกอะ มีเพชรตัวนี้จะสามารถแลกได้ มี PlayStation Xbox iTunes อะไร Steam เป็น 100 ของดอลลาร์นะครับ ถ้ามาแนวนี้ แนะนำอีกรอบหนึ่งว่าผมว่ามันไม่จ่าย 100% แล้วล่ะ แค่เราผสมอะไรไปเรื่อยๆ แล้วมันขึ้นมาเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวลองดูก่อน ให้มันไหลลงมาก่อน ผสมต่อยังไงวะเนี่ย เนี่ยมีโอกาสได้เงินเพิ่ม 1,000 เดี๋ยวผมดูโฆษณาไปขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มเป็นอีก 1,000 นะ มันมีที่ไหนดูโฆษณา 30 วิแล้วได้ เงินเพิ่ม 1,000 เนี่ย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แค่ตัวเกมมันจะเอากำไรมาจากที่ไหนฮะ โฆษณาหนึ่ง30 วิเนี่ยจะได้ประมาณไม่กี่สตางค์เอง ก็คืออาศัยคนแค่ว่าจำนวนมากนะ มีคนดูเยอะๆ เหมือนผมทำ YouTube เนี่ย ผมเปิดสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งได้รายได้มา เดือนนึงยังไม่ถึง 1,000 เลย ก็คือคนอะไรติดตามผมก็ยังไม่ค่อยได้เยอะนะครับ แล้วผมเพิ่ง กรอกรหัส AdSense ได้นะ แต่ว่าผมเปิดสร้างรายได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราใส่ที่อยู่ภาษาไทยไง แล้วมันส่งมาไม่ถึงสักทีนะครับ นี่อะไร จะเป็นเกมใช่ไหม สำหรับ Oppo เท่านั้น อันนี้เดี๋ยวผมค่อยดูอีก โอ้โห เป็น เงินกู้นะ ผมว่ายังไม่ค่อยแนะนำให้กู้เท่าไหร่นะ มีอะไรมันหมดแล้วมั้งเนี่ย ตกลงมี 6,000 18,000 โอ้โห ตั้งค่ามีอะไรบ้าง หน้า restart คือแค่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีให้เราล็อกอินพวก Gmail หรือ Facebook อะไรเลยนะ แต่ว่าพวกที่มีล็อกอินอ่ะ ส่วนมากมันจะมีโอกาสจ่ายขึ้นมาสักส่วนหนึ่งก็ยังดีนะ อันนี้ คือถ้าเราลบแอปปุ๊บ เราต้องเล่นใหม่ แล้วคุณคิดว่าอย่างนี้มันจะมีโอกาสจ่ายไหม อ่ะ วันนี้ก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่าอันนี้มันไม่จ่ายแน่นอนนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ